Horror Work from Home เกมอะไรวะ ทำงานที่บ้านแล้วแถม Horror ด้วย เฮ้ย อย่างนี้มันต้องลองแล้วคำเตือน เกมนี้อาจจะมีไฟกระพริบแล้วก็ jump scare อืม jump scare ใน Work from Home เนี่ยนะ เล่นสอง player อาจจะมีปัญหาได้ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปเอาแตงมาเล่นด้วยดีกว่า ระหว่างนี้พักชมโฆษณาไปก่อน ร้าน MARU SHOP บริการกดผลกดเพชรกด game pass มีหลาย map เลย มี Anime Dimension All Star Tower Defense Blox Fruits King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ เริ่มเกมมานะ เหมือนมันเขียนเอาไว้ว่าเราต้องไปอาบน้ำแล้วก็ปิดประตูด้วย ไปแตง ไปอาบน้ำเข้าห้องน้ำก่อน นี่ห้องน้ำป่ะ มันจะกาดแม่งได้ว่ะ ห้องน้ำแบบนี้แน่เลย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอาบน้ำต้องเปิดไฟดิ คนเลยอาบน้ำตอนกลางคืน เดี๋ยวเดี๋ยวหาสวิตช์ไฟก่อน เฮ้ยอาบมืดอะอ่ะปิดแล้ว อาบไปแตง เฮ้ย
แม่งตก
ตกใจ ใครมาเก็บอะไรไว้ในห้องน้ำวะ เอาเราตายเหรอ เฮ้ย เอาแตงเราแพ้ อะไรวะ เออ เราไม่เปิดไฟว่ะ ใครให้อาบน้ำตอนปิดไฟฮะ เล่นใหม่เล่นใหม่ ไปแตง เราไปอาบน้ำกันดีกว่า เราควรเปิดไฟห้องน้ำก่อนอาบน้ำแตง เปิดไฟห้องน้ำแม่งมีผีในห้องน้ำได้ไงวะ
อันนี้ปะ
อ่ะอาบเลยนะแตง พร้อมยังปิดประตูนะ โอเค เออ คุณย่าเคยบอกเอาไว้ว่า การที่เราอาบน้ำแบบปิดไฟอ่ะ มันจะทำให้เราเจอผี มันบอกว่าให้ตรวจสอบน้ำหนักอะแตง อะไรแตง นอนเหรอ มันบอกให้ตรวจสอบน้ำหนักไม่ใช่เหรอ เนี่ย
ไม่ปะ
ชั่งน้ำหนัก เออ หนักไหมสี่ห้ากิโล
อ้าวจะไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
แต่พูดจริงนะเมื่อกี้โคตรดุ้งเลยตอนอยู่ในห้องน้ำอะ <laughs> แบบเอามือสั่นเลยตอนนั้น
ไม่ดุ้งได้ไงวะจะอยู่ก็โผล่
กระป๋อง ใช่กาแฟแบบว่าแตง เออ กินไปเถอะ
น่าจะเป็นน้ำมันเล็กเนี่ย
แตงแตงมันบอกให้เราไปนอน ไป ไม่นอนเหรอ ปิดไฟนอนไหมวันนี้ หรือเปิดแล้ว ทำงานที่บ้านก็อย่างเงี้ยแหละ ใช้ชีวิตกันในบ้านเนี่ย ตื่นมาละ ไปทำงานแตง เปิดแล็ปท็อป เฮ้ย ไฟบ้านแม่ง
ใจ
<laughs> คอมบ้าอะไรวะ เปิดทีเดียวสั่นเลย หยิบมือถือไว้เลยแตง
เอ้ย
มีคนขับอยู่ทางซ้ายแตงได้ยินไหมเฮ้ยไปเว้ย แตงเอาไปดิ เปิดไฟห้องน้ำด้วยนะแตง เดี๋ยวเจอผีดุ้งในห้องน้ำอีก ใครแม่งเก็บผีไว้ในห้องน้ำวะโคตรแย่เลย เฮ้ย เอา โอเค เดิม กินน้ำอยากทำงาน ไปกันถอยแล้ว แตงแตงถอยมาแตงมาถ้าเราไม่ตายเราก็ไม่แพ้
กด
มันบอกให้ไปเปิดเบรกเกอร์ไม่เหรอ
เบเกอร์มันอยู่ตรงไหน
กระโดดตึกลงไปเลยไหมเนี่ย
<laughs>
ห้องน้ำติดกับหน้าต่างกระโดดไปแม่ง <laughs> map ผีนี่มัน map ผีที่น่ารำคาญที่สุดแล้วแต่เล่นมา ไม่ดิ ถ้าตามหา map ผีที่น่ารำคาญก็ต้องแตง แตง ไม่ แตง
มันหนี
ไปแตงเราไปงีบกันดีกว่า ผีช่างมันปิดไฟนอนแล้ววันนี้ เตรียมตัวดุ้งยังแตง ปิดไฟนอนนะ โอเคนอนเลยแตง เฮ้ย
เอ้ย
ปิดไฟนอนแม่งเจอผีเลย แล้วดูหน้าตาดิแม่งตอนแรกคือง่วงในชีวิตจริงแล้วใช่ไหมพอเล่นเกมนี้แล้วหายง่วงเลย
เออ
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
เออ
ไปชั่งน้ำหนักแตง เปิดไฟก่อน ชั่งน้ำหนักก็ไม่ควรปิดไฟตอนชั่งนะแตงรู้เปล่ามันทำให้เรามองไม่เห็นไหนเปิดไฟก่อนเดี๋ยวเจอผีชั่งน้ำหนักหรอก โอเคแตงเราขังผีไว้ เออต้องแบบนี้แหละไปไป gaming ครับ ของจริงอุ้ยมันบอกให้เข้าเว็บแคมไม่ใช่เหรอ
Google Chrome เข้า Google Chrome
เข้าเกินไม่ได้เฮ้ย เล่นอะไรอะแตงฮะ
เบรก
แตงราชา Roblox ของจริงของจริงอุ้ยแตงไม่แตงเก่งอย่างเงี้ยแตงเป็นราชา Roblox เหรอแตงของจริง <laughs> ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นมันมุกแตง
มันได้หาอะไร
มันบอกให้หาของเหลือแตงอุ่นไมโครเวฟเหรอแตง
แม่งโคตรเกะกะ เออ
ระวังเจอผีไมโครเวฟนะเกมนี้มีผีทุกรูปแบบอะทั้งผีไมโครเวฟผีชั่งน้ำหนัก เฮ้ยอาหารกล่องไป ไปนั่งกินกันดีกว่ากินที่ไหนอะ
อ่ะถูกด้วย
ไปไหนแตง มาอาบน้ำรอบสองเอ้ยปิดประตู อุ้ย เอาไงดีวะแตงว่าข้างนอกต้องเจอวะเจอแน่เจอแน่
กดอาบน้ำ
ใครก็อาบน้ำต้องไฟกระพริบฮะแตงเปิดดิสโก้เหรอ
เออใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวแตงอย่าเพิ่งอาบเถอะไปไปเช็ค supply ไฟก่อนไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ไปเช็คว่าไฟมันมีปัญหาอะไรไงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอาบน้ำ แตง ไฟมันผิดไปมาเห็นไหมเนี่ย ดูดิเนี่ย ทำไงอะแตง อาบน้ำตอนไฟกระพริบ มีอะไรไหมแตงอย่าบอกนะเกมแม่งบั๊กอะ แตงเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วหยิบมาแล้วคัมภีร์คัมภีร์ แตงดูนี่หนังสือ ของดิโอ เอาหายไปแล้ว อุ้ย ไปดีแล้วเราต้องอยู่ข้างบนเพราะผีมันปีนไม่เป็นงูเสียแล้วเอาว่า เอาไงต่อน้อยเหรออุ้ยแตงแม่งโคตรมั่นใจเลย แตงเรากำลังฝันคนอะไรว่าฝันพร้อมกันสองคนเฮ้ยเฮ้ยแตงเฮ้ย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 ลูกกระตา เดินมันตามโอ้ยเฮ้ยเอ้ย game over เลยอ่ะ
โอ้แม่
แม่งเอ้ยบอสได้เทอร์เรีย แตงคลิปไปอมไหมเอาว่าไอเกมของไอค่ายเนี่ยแม่งเล่นยากทุกเกมเลย
ใช่ยากทุกเกม
ตา map อะไรไม่รู้ตายหนึ่งคนก็ fail ทั้งคู่เออดูโอเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเกมแม่ง
เริ่มเฟล
เออสุดยอดเกินไปนะไปละ